สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง torry Sniper นะครับ ในวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาเล่น Roblox กันนะฮะ แต่ว่าเราจะมาทำการรีวิวรถ Ferrari สามหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะฮะทุกคน จอดอยู่ในป่านะครับ ได้ยินเสียงคำรามอยู่หึ่งหึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะ ดูครับเจ้ารถคันนี้ฮะ ผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคนขับเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะทุกคนดูนะครับ มีรอยทั้งรอยบุบนะครับ รอยร้าวนะครับของรถนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปวิ่งตอนนี้เนี่ยจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนในวันนี้นะเราก็จะมา overhaul เครื่องเจ้าเฟอร์รี่คันนี้ทั้งคันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆนะฮะชุดสีนะครับ แล้วก็ body ภายนอกนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องขึ้นไปบนรถกันเลยดีกว่านะฮะเอาละครับทุกคนผมขึ้นมาบนรถแล้วนะฮะโอ้โห ลองเบิ้ลเครื่องกันหน่อยดีกว่า โอ้โห เครื่องยังฟิตปังอยู่เลยนะ โอ้ ทุกคน เป็นไงครับ โอ้โห เครื่องยังดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูภายในสักนิดนึงนะทุกคน สังเกตว่ากระจกร้าวเต็มไปหมดเลยนะฮะ ดู แต่ว่าเครื่องยังใช้งานได้อยู่นะครับ โอ้โห มาลอง test ขับกันหน่อยดีกว่านะ ถอยไหวไหมเนี่ย อึ๊บ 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 โอเค โอเค ได้ไหม โอ้โห ดูครับ โอ้เครื่องเร่งแทบไม่ขึ้นเลยนะฮะทุกคนฮะ สภาพครับ โอ้โห สภาพต้องใช้คำว่าสภาพนะครับทุกคนฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราก็จะขับไปอู่กันนะทุกคนนะ เพื่อทำการซ่อมเจ้าคันงามคันนี้ให้ออกมาสวยเช้งสวยวับ เอาให้แรงกว่าเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับผม เอาละครับ เรามาเปิดแผนที่ไปอู่กันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งเราจะไปที่อู่ตรงนี้นะครับ ลาคาซ่าซาลอริก้านะครับ ซึ่งผมจะต้องไปซื้ออู่ตรงนี้นะครับ ในราคาหนึ่งล้านห้าแสน ซี อาร์ นะ เพราะระยะทางอยู่ใกล้จากจุดที่เราเจอรถเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ ผมก็จะต้องตรงมาทางนี้นะฮะ แล้วก็ขับตามเส้นทางมาเลยนะครับ เจอแยกผมก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงไปเจอแยกเลี้ยวขวาอีกครั้ง เราก็จะไปถึงที่นี่นะครับผม เอาละครับทุกคน ไปกันเลยดีกว่าฮะ ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับผม และข้างหน้าเราก็เออเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเจอแยกนะฮะ โอ้โห รถมันจะแบบเป๋ๆนะทุกคนนะ มันเสียหลักนะครับ ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ เราต้องรีบไปทำการซ่อมรถคันนี้อย่างเร่งด่วนนะครับผมนะ โอเค อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ขับอยู่ดีๆก็เกิดการเสียหลักกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับ ดูเหมือนว่าผมจะต้องเลี้ยวทางนี้นะครับผม โอเค มาถูกทางแล้วนะครับ อุ้ยทุลักทุเลมากเลยนะทุกคนนะ ทางมันค่อนข้างที่จะ มันไม่ใช่ที่ทางนะทุกคน เออ มันเป็นที่รถ ผมพูดผิด เอาละครับ เหมือนว่าเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม โอเค เราก็ขับตามทางดินกันไปเลยนะฮะ อีกสามร้อยเมตรนะครับ เราก็จะไปซื้อ ซื้ออู่ซ่อมรถนะ จริงๆมันก็คือบ้านนั่นแหละนะทุกคนนะ แต่ว่ามันซ่อมรถได้ด้วยไง นี่ โอเค มาครับเรามาซ่อมเจ้าคันงามคันนี้กันนะฮะมาครับมากดซื้อกันเลยฮะ Purchase เรียบร้อย
Felicidades! A great purchase. Here's the keys. You can move in whenever you're ready.
เอาละครับตอนนี้มาถึงที่อู่กันแล้วนะฮะรถเราก็กลับเป็นสภาพเดิมนะครับผมเราก็จะมาแต่งเครื่องกันก่อนเลยนะฮะผมก็จะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะฮะเป็น สี่จุดห้า แอล นะครับ วี แปด นะครับผมใส่เข้าไปนะครับส่วนของเทอร์โบนะฮะเราก็จะใช้เทอร์โบคู่นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยฮะท่อนะฮะทุกคนเราก็จะใช้เป็นท่อซิ่งนะครับตัวนี้ครับ ลั่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะมาต่อกันที่ระบบเกียร์นะครับทุกคนผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ Red Transmission นะครับสิบ Speed นะครับผมมาต่อกันที่ยางกันดีกว่านะ ซึ่งเราก็จะใช้ยางที่ดีๆนะครับผมก็จะเลือกเป็นยางอันนี้นะฮะลาย Horizon นะครับผมขนาดความกว้างของหน้ายางล้อหน้านะครับผมก็จะใส่เป็นอันนี้นะฮะแล้วก็ล้อหลังนะครับก็กว้างๆเลยยิ่งกว้างยิ่งดี เรียบร้อยครับมาต่อกันในที่ของล้อนะครับล้อแม็กนะครับผมอันนี้ก็สวยนะสีทองนะครับ สีแดงนี่ก็โอ้โหแป๋นมาเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นกระทะ บี บี เอส นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกนะฮะขอเลือกสักครู่นะทุกคนนะเอาละครับผมเลือกได้แล้วนะฮะผมจะใช้เป็นลาย Work เอ็กซ์ เจ ดี เอ็ม Concept จี ที ไฟว์ ตัวนี้นะครับเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมในส่วนของล้อและยางนะครับต่อไปจะเป็นบอดี้ภายนอกนะก็จะมีในส่วนของกันชนหน้านะครับแบบนี้ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับทุกคนแน่นอนครับเราก็จะใส่ให้มันดูซิ่งๆอย่างนี้นะครับ เท่เลยทีเดียวนะในส่วนของเครื่องยนต์และ body part ด้านนอกเราก็แต่งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับจากเดิมเนี่ยสี่ร้อยเก้าแรงม้านะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงเก้าร้อยสิบสี่แรงม้าเลยทีเดียวนะฮะมากันที่ในส่วนของสีกันต่อเลยดีกว่านะครับผมนี่สีต่างๆก็สวยงามมากมายแต่ว่าผมจะเลือกใช้เป็นสีนี้นะครับออกดำๆเทาๆเนาะก็จะดูแบบเป็นรถซิ่งนะทุกคนนะ เอาละครับก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับการรีวิว Ferrari สามหกศูนย์คันนี้ครับสวยงามเลยทีเดียวนะตอนแรกนี่มันแบบผุๆพังๆนะครับทุกคน ไปครับ เราลองไป test กันดีกว่านะ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนกันนะฮะ เอ๊ ในทางฝุ่นนะครับโอ้ยฝุ่นตลบ เราต้องไปทางปูนนะทุกคนนะเอาละครับคุณผู้ชมทุกคนฮะเรามาลอง test สมรรถภาพเอ้ยสมรรถนะของเจ้ารถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม เราอยู่ในสนาม street race นะครับโอ้ยเป็นไงครับ ออกตัวเราก็โดนทิ้งไว้ที่ที่ที่โหล่เลย เอ๊ะนั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับเฮ้ยโอ้โห โอ เอ็ม จี ขออีก take นึงครับทุกคน take ที่สองมากันแล้วนะฮะโอ้โหไปครับ เมื่อกี้นี่หลุดโค้งกันเลยทีเดียวนะ รถมันแรงเกินไงทุกคน นะครับแล้วผมก็ไม่รู้เส้นทางด้วยผมปิด map นะครับเพื่อความเท่ เอ้ยเบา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 ข้างหน้าซ้ายโอเคสวย ไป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  ผมปิดแมทปิดเส้นเบรกปิดทุกอย่างเลยนะทุกคนนะเพื่อความงดงามนะครับ โอเคไปครับ ไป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 ดูข้างในครับทุกคน สวยมากนะ ใครว่าสวยบ้างเอ้ยเบรก เบรกแบบแทบจอดเลยนะเมื่อกี้มาเร็วเกินนะครับ เอาละครับสนามนี้ผมไม่คุ้นด้วยนะ นี่ครับ ขับยากด้วยนะไม่มีแผนที่นะครับทุกคน ข้างหน้าเข้าขวานะโอเคอุ้ยจะไหวไหมเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะ รถเร็วเกิน หวังว่าจะสู้ไหวนะ เฮ้ยรถชาวบ้านก็มานะครับ ความเร็วนี่ขึ้นสองร้อยแบบง่ายๆเลยนะ เข้าขวานะครับโอเคสวย ดูข้างหลังสิอู้ตามกันมาติดๆเฮ้ยเอาไม่อยู่ทุกคน เกือบเกือบได้อยู่ได้อยู่ เหมือนจะไม่อยู่แต่ก็ยังได้อยู่ และเราก็ไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ไหนด้วยเนาะ เส้นชัยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่า ขับให้ดีที่สุดก็พอนะ โอเคนะครับ เฮ้ยเบาๆเบาๆเบา โอเคแจ่มแจ๋ว โค้งนี้แหละ โอ้โหดูถูกโค้งนี้เกินไปให้เรา โอ้โหรถเต่าเจ้าบ้าเอ้ยขวางเราทำไม ไม่น่าจะทันนะครับทุกคนข้างหน้าน่าจะเป็นเส้นชัยแล้วนะครับจริงๆเราควรจะชิงที่โค้งเมื่อกี้เนาะ ถ้ารถเต่ามันบังไงทุกคนจบแล้วเฮ้ยเอ้ายังไม่จบ แบว แบวซะงั้นอุ้ยนี่มันเส้นที่เราจะมาลองความเร็วเลยนะทุกคนนะ เส้นนี้นะครับ ดูครับสามร้อยสี่สิบแล้วนะ โคตรจะเร็วนะครับ ยังไงครับข้างหน้ารถโอ้โหมีรถมาจบเลย ไม่ต้องห่วงครับเรามี skill รีวิน skill โคตรอมตะนะทุกคนนะเออเฮ้ยยังโดนอีกเหรอปาดโทขอ take นึงครับทุกคนนะ ขอรีวินยาวๆครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป let's go โอเค ถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็มาทางนี้ตั้งนาน เข้ามาทางนี้นะครับ ข้างหน้านี่เบาก่อนนะ เบาก่อนนะรถชาวบ้าน รถชาวบ้านชาวช่องนะครับ เฮ้ยทางไหนวะเฮ้ยไม่รู้ทาง เอาละครับผมย้อนเวลากลับมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราจะใช้ย้อนเวลาบ่อยหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนครับข้างหน้าเส้นชัยแล้วครับเรียบร้อยยาฮู yes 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 เป็นไงครับทุกคนรถเราความงามเงาวับวิบวับเลยนะครับดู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 บนโพเดียมโพเดียมนะครับผมเล่นพันทำไมครับเนี่ยโอเคมาได้ wheel spin ด้วยนะมาดูกัน แรงเอ้ยเลขที่ออกได้แก่โอ้โห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นพัน ซี อาร์ ก็โอเคนะครับผมนะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับเจ้ารถคันนี้นะครับ Ferrari สามหกศูนย์ คันดำหลังจากที่เรารีวิวแล้วสวยหรือเปล่านะครับถ้าสวยช่วยคอมเมนต์บอกผมว่าสวยใต้คลิปนี้หน่อยนะฮะโอเคครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนฮะ เวลาบ๊ายบายเนี่ยผมก็จะชอบขับเร็วๆนะแล้วก็เบรกนะครับแล้วก็ตัดจบแบบละครไทยโอเค เย้โคตรเท่ โอ้โห